สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกคนนะคะ และก็นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะภาษาไทยในคาบ ที่สองนะคะ ภาพที่สองของวันพุธนะคะ เป็นไงบ้างคะเรียนออนไลน์ไปได้เกือบ1 เดือนแล้วนะคะ นักเรียนได้อะไรไปบ้างนะคะ บางคนคงจะอ่านออกแล้วนะคะหัดอ่านสะกดคำนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่16
คุณครูครับเมื่อไหร่ จะเปิดอ่ะ
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิด
ยังไม่เปิดค่ะ อยากจะมาโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
รอก่อนนะคะ รอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนภาษาไทยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่16นะคะสระเอานะคะ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ สระเอานะคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ
ไปดูไปดู
สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอาเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ก่อนเรียนนะคะ
เด็กน้อยมาตรงนี้ดีกว่า คุณครูครับเมื่อกี้ผมทำ
ทำไปก่อนล่วงหน้าใช่ไหมคะ น้องปิดเสียงก่อนเลยนะคะ โอเคนะคะ
เออนี่
เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอ เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา เอเดินมาข้างหน้า สระอาตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังว่าคำนั้นคือสระเอา เต่าเต่ามีสระเอา เหล่าเหล่ามีสระเอา เมาเงาเราเราเช่าและเช้ามีสระเอา
อะไรนะ อ๋อน้องหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ น้องเปิดไปหน้า 89 นะคะ 89 นะคะ สระเอานะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระเอานะคะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เงา สะกดว่า เงาสะกดว่างอเอาเงา เฮา ในห้องอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ยังไม่เขียนนะคะน้องเบลยังไม่เขียนนะคะ เฮา สะกดว่าหอเอาเหาไม่เอกเฮา
หอเอาหอไม้เอกเฮา
เหงา
เหงา
หองอเอาเหงา
หออ งอ
หองอเอาเหงา
เหงา เหงา
เอาคำแรกคำแรกน้องเบลอ่านค่ะสะกดค่ะ งอ เอาต่อไปคำที่สอง คำที่สองคำว่าเห่า
เหงา
หอ หอเอา
เรียนได้เต็มตัว
เห่าไม้เอกเห่า
ตั้งใจเรียนแม่ให้เล่น
คำที่สามเหงา
เต็มมือ
เหงาค่ะสะกดมาอีกเที่ยวหนึ่ง หองอเอาเหงา เนาะอ่านสะกดคำนะคะ
ตามเสียง
ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนดู
เขานั่งเรียนเรียนเรียน
อ่านสะกดนะคะ อ่านตามนะคะรอเอาเรา
เอาเรา รอเอาเรา
กอเอาเกา
กอเอาเกา
ดอเอาเดา
ดอเอาเดา
ทอเอาเทา
ทอเอาเทา
บอเอาเบา
เกา
บอย
ผอ
โบ
เอาเผา
ตอ
มอเอาเมา
มอเอามอ
หอเอาเหา
หอเอาเหา
เหาเหาคืออะไรคะเหาเป็นแมลงตัวเล็กๆเป็นแมลงตัวเล็กอาศัยอยู่ตามอะไรคะ
อ่านตามครู
หัว
ผม ผู้หญิงบางคนมีผมยาวแต่ก็มีเหาอยู่บนหัวนะคะเหามันจะดูดเลือด
ผู้ใจ
ของคนและสัตว์ ใครเป็นเหาก็ช่วงนี้ช่วงปิดนะคะไปจัดการ กำจัดเหาด้วยนะคะ ต่อไปอเอาเอา
อเอาเอา
ต่อไปมีวรรณยุกต์ด้วยนะกอเอาเกาไม่เอกเกา
กอเอาเกาไม่เอกเกา
ขอเอาเขาไม่โทข้าว
ผอเอาผอไม่โทข้าว
จอเอาเจ้าไม่โทเจ้า
จอเจ้าไม่โทเจ้า
นิ้วชี้ไว้ด้วยทอเอาเทาไม่เอกเท่า
ทอเอาเทาไม่เอกเท่า
นอเอาเนาไม่เอกเน่า
อ่าน งอเอา
นอ เอาเนาไม่เอกเน่า
ชอเอาเชาไม่โทเช้า
ทอ ทอเอา
ขอเอาเขาไม่โทเฝ้า
ฝอไอฝอโทไฟ
อเอาเราไม่เอกเล่า
รอเอาเราไม่เอกเล่า
หอลอเอาเหลา
หอรอเอาเหลา
ปอลอเอาเปล่าไม่เอกเปล่า
บอรอเอาเปาไม่เอกเบา
สอรอเอาสอ อะไร
สอ
สอรออเสาไม่โทเศร้า
สอ สอไม่โทเศร้า
สีเทา
สีเทา
เป่าปี
เป่าปี
ค่าเช่า
ค่าเช่า
เข้าใจ
เข้าใจ
บ้านเช่าสีเทา
บ้านเช่าสีเทา
เราเล่าเรื่องเหา
เราเรื่องหอ
เขาเอาเต่ามา
เขาเอาตอม ต่อย
เขาเอาเต่ามา
เขาเอา
น้องไปฝึกอ่านนะคะ
ต่อยมา
ไปฝึกอ่านสะกดคำนะคะ อ่านไม่ถูกก็ถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปหน้า 90นะคะ หน้า90ข้อ2ให้นักเรียนเติม
เติม เติม เติมอะไรคะ
ให้นักเรียนเติมสระเอาแล้วฝึกอ่านคำ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งอะไรคะ เป็นรูปอะไร ภูเขา พออูภูขอเอาเขา
เล่าเขาภูเขา
ภู
ภูเขาภูเขา
ภูเขานะคะ ไม่ใช่ภูเขา ไม่มีไม้เอกนะคะ ต่อไปคำที่สองรูปอะไรคะ
ลูกเตา
เตาไฟ ตอเอาเตาไฟไฟ เตาไฟ
เตาเตาไฟไฟเตาไฟ
เวลาเขียนก็หัดสะกดไปด้วยนะคะ ต่อไปคำที่สาม อะไรคะ รูปอะไร เต่า ตอเตาไม่เอกเต่า
ไฟ เตา
นอนา เต่านา
หน้า
ต่อไปคำที่สี่ เป็นรูปต้นไม้นะงอเอาเงา มอไอไม้ไม้โท ไม้ เงาไม้ คำที่ห้า รองเท้า รองอรอง ทอเอาเทาไม้โท เท้า รองเท้า
ที่ใส่ตามบ้าน
ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ล้าวไก่
แล้วกัน
รอเราไม่โท ล้าวกอยไก่ไม่เอกไก่ล้าวไก
แล้วไก่
่
เขียนไปทางไหนก่อนก็ได้
เฉลยเลยครับ
เฉลยนะคะเฉลย
ใช้ดัง
มาตามคุณครูนะคะอีกหนึ่งเที่ยวภูเขา ดังๆเสียงดังฟังชัดภูเขา
ภูเขา
เตาไฟ
เตาไฟ
เต่านา เงาไม้
ปูม้า
รองเท้า
รองเท้า
ล้าวไก่
ล้าวไก่
ต่อไป ข้อที่3ค่ะ
น้ำ
ข้อที่3นะคะ ทำเองได้ไหมคะ
ทำเองได้
น่าจะได้นะคะให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง คำที่1มีลูกพุ่งอยู่ตรงกลาง ขอเอาเผาไม้เอก ขอเอาเผาไม้เอกเผา
แล้ว ถูกแล้ว
เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสวยๆ
ลอง ทำไมมัน
น้องปิดไมค์เลยนะคะปิดไมค์เลยนะคะ
เป็นมันอะไร อะไรนะคะ
ปิดไมค์เลยนะคะ
โอเคครับ
ต่อไปคำที่2วอเอาเวาไม่โทว้าว คำที่3ตอเทาไม่เอกเท่า คำที่4ขอลอเอาเหลาไม่เอกเหลา ยังไม่ปิดไมค์นะบางคนยังไม่ปิดไมค์ยังมีเสียงอยู่นะ ต่อไปคำต่อไปขอลอเอา
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
คำว่าคล้าวขอลอ ขออะไรนะคอโทษที คอลอเอาเคลาไม่โทคล้าว ต่อไปคำสุดท้ายกอลอเอาเกลาไม่โท เกล้า ดูเฉลยนะคะ
ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน
เป็นอะไรคะ
ตัวหนังสือมันเล็กอันนี้มันใหญ่กว่าค่ะ
อ๋อ
ไม่อีกใช่ไหม
น้องเขียนสวยๆนะคะ
ตัวหนังสือที่ บ้าน อาจจะใหญ่กว่าอาจจะไม่เหมือนกัน โอเค
โอเคนะคะเขียนสวยๆนะคะ
เปิดเสียงแล้วนี่ค่ะจะได้ยิน เมื่อกี้มันเสียงแทรก โอเคต่อได้เลย
ต่อไปนะคะ ต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4ข้อที่4ให้นักเรียนเขียนคำสระเอาจากภาพแล้วฝึกอ่าน ภาพแรก มีดอกศรชี้ไปที่อะไรคะ ชี้ไปที่เขา ก็เขียนเลยขอเอาเขาไม่เอกเขา สระเอขอไข่สระอาแล้วก็ไม้เอกเขา ขอเอาเขาไม่เอกเขา ต่อไปภาพที่สองค่ะ ชี้ไปที่เท้า ทอเอาเทาไม้โท เท้าทอเอาเทาไม้โทเท้า เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆนะคะต่อไป เป็นเลข9เราก็เขียนว่า กอเอาเกาไม้โทเก้า กอเอาเกาไม้โทเก้า ต่อไปดอกสอนชี้ไปที่เสา ก็เขียนว่าเสาสอเอาเสา ต่อไปภาพสุดท้าย ดอกศรชี้ไปตรงไหนดูนะคะชี้ตรงไหน ชี้ไปที่เครา ก็เขียนว่าคอ รอเอาเครา สระเอคอควายรอเรือสระอาคอรอเอาเครา น้องดูเฉลยนะคะข้อที่สี่ ข้อที่สี่คำที่หนึ่งเข่า คำที่สองเท้า คำที่สามก้าว คำที่สี่เสา คำที่ห้าเครานะคะ เขียนสวยๆนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าให้นักเรียนคัดคำที่กำหนด ให้สวยงาม คัดไปด้วยสะกดไปด้วยนะคะ จะได้หัดเขียนไปด้วยนะคะ คำที่หนึ่ง นออำนำไม่โทน้ำนอเอาเนาไม่เอกเน่าน้ำเน่า คำที่สอง ทออางอทางขอเอาเขาไม่โทข้าวทางข้าว คำที่สาม กออำกำดอเอาเดากำเดา คำที่สี่ มออะนอมันผอเอาเผามันเผา เขียนสวยๆนะคะตัวบรรจงเต็มบรรทัด บางคนดินสอไม่แหลมจะสวยได้ยังไงนะคะเมื่อกี้ของน้องเพชรจะไม่แหลมเลยนะคะ น้องเหลามาหลายๆเล่มเตรียมความพร้อมนะคะ อุปกรณ์การเรียนต้องพร้อมนะคะ กบเหลาอะไรซื้อไว้ได้เลยนะคะ อ่านตามคุณครูหนึ่งเที่ยวนะคะน้ำเน่า ทางข้าว กำเดา มันเผา เขียนสวยๆนะคะ ต่อไปข้อที่6ข้อที่6ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่6ข้อ6ให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องสระเอา ถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ สระเอาเป็นสระเสียง อะไรคะ เสียงสั้น ประกอบด้วย รูป ก็คือสระเอ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แล้วก็สระอาเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น น้องดูเฉลยนะคะสระอะสระเอาเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระเอเขียนไว้ สระเอเขียนไว้ข้างหน้า สระอาเขียนไว้ข้างหลัง เอเขียนไว้ข้างหน้านะคะสระอาเขียนไว้ข้างหลัง มีใครอยากฟังนิทานบ้างคะเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องทีวันนี้ ดีไหมคะ
อยากครับอยากครับ
อ้าวอยากฟังนิทานใครเขียนเสร็จแล้วเปิดไปหน้า88นะคะ88หน่วยการเรียนรู้ที่16สระเอานะคะ เดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง พอเล่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่าในเรื่องมีใครบ้าง นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ
ค่ะ
อยากฟังจะแย่แล้ว
หน้า 88นะคะเรื่องหมากับเงา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อยากฟังแล้ว อยากฟังแล้วครับ
เตรียมตัวนะคะเดี๋ยว
หอ นออา
ดูว่ามีสมาธิในการฟังไหม
ฟังและจำให้ดีด้วยเดี๋ยวคุณครูถาม
อย่าถามนะคะคนละหนึ่งข้อมีสนุกกับคำถามประมาณ4ข้อ
สนุกกันในรายการสนุก
เขาบอกว่าเรื่องหมากับเงา มีหมาตัวหนึ่งไปขโมยเนื้อมาจากตลาด
แม่ไปนั่งฟังด้วยนะ
ขณะที่หมาตัวนั้นวิ่งข้ามสะพาน มันก็ชะโงกหน้าลงไปในน้ำ เห็นเงาของตัวเองมันก็นึกว่าเป็นสุนัขตัวหนึ่ง ที่คาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่าของมัน มันก็เห่านะคะ มันก็เห่าเพื่อจะแย่งเนื้อชิ้นที่ใหญ่จาก สุนัขตัวนั้น เนื้อในปากก็หล่นลงไปในน้ำ เงาในน้ำก็หายไป มันไม่ได้กินเนื้อที่คาบมา มันก็ไม่ได้กินเนื้อชิ้นใหญ่ที่มันคิดว่าตัวเองเนี่ย คาบอยู่ด้วย จากนิทานที่คุณครูเล่าไปเมื่อกี้เรื่องหมากับเงา เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าฟังก็จะตอบถูกนะคะ ข้อที่หนึ่ง สุนัขไปขโมยเนื้อจากที่ไหน ในเรื่องขโมยจากที่ไหนคะ
ตลาดค่ะ
ที่ไหนคะ
ตลาด ตลาด
ตลาดถูกต้องเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง สุนัขเห็นอะไรในน้ำ
เห็นเงาตัวเอง
เห็นเงาของตัวเองถูกต้องค่ะ เอาไป10 คะแนน ต่อไปข้อที่สาม ทำไมสุนัขจึงไม่ได้กินเนื้อที่ขโมยมา
เพราะว่ามันหล่นน้ำ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันหล่นน้ำ
เพราะว่ามัน เห็นเงาของตัวเองมันก็ หล่นลงไปในน้ำ
ตกน้ำ
เจ้าก็อันใหญ่ทีนี้อ้าปากแล้วก็หล่นลงไปในน้ำ ข้อที่สี่ข้อสุดท้าย คุณครูถามว่า สุนัขในเรื่องมีนิสัยอย่างไร นิสัยของหมาในเรื่องมีนิสัยอย่างไร
ละมกโลกมาก โลกมาก
เป็นไงคะ
คุณครู
ละมกโลกมาก
เป็นคนโลภมาก อยากได้ของผู้อื่นตกลงก็ไม่ได้เลยนะคะ
ต้องดี
ดีไหมคะนิทานเรื่องนี้โลภมากอยากได้ของของผู้อื่นนะคะ
เอา ที่ เอายก
ไม่ดีนะคะ ชอบไหมคะนิทานชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบว่างๆก็ให้คุณแม่หัดอ่านให้ฟังแล้วก็ถามไปเรื่อยๆนะคะ
แม่ ค่ะถ้าเธอนิทานได้เจีย
ต่อไปนะคะ
แต่เราก็ไม่ทำมีการแบบนี้ แต่ละโพสเป็นแต่ละแช่มีการถูกเรื่องเดี๋ยวคอยอ่านก่อน
เนี่ย
การบ้านนะคะการบ้านของนักเรียนวันนี้คัดไทยต่อจากหน้าเมื่อวานนะคะ
ยังไง
หน้า 29 นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยเส้นประ
นั่น
อ่านทบทวนหน้า 89 นะคะ
คุณครูครับน้องทำเสร็จเม็ดเกือบทั้งเล่มแล้วครับ
ทำเสร็จทั้งเล่มแสดงว่าเก่งค่ะ
ครูค่ะหนูขึ้นเท่าไหร่ค่ะ
อ่านภาษาพาทีบทที่2เรื่องภูผาด้วยนะคะ
น้องบอก ครูไม่ถังเล่มแต่ครูได้ยินเหมือนถังเล่ม
ใครเสร็จทั้งเล่มก็แสดงว่าเก่งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ภาษาไทยนะคะ
ได้ไหมคะ ครูเพิ่งเข้ามาค่ะ
ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่
ครูบอลชุบค่ะ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ว่า
สวัสดี
การบ้านนะคะคัดไทยหน้า
เก็บเล่มมิตรานก็
29
กับเล่มนี้
เขียนตามรอยเส้นป่าแล้วก็อ่านทบทวนหน้า 89 อ่านภาษาพาทีบทที่2
อันนี้เอา
ภาษาภาษีกล้วยอ่านเหมือนเดิม
เรื่องภูผาด้วยนะคะ
หน้าเดิม
ว่า
ครูป้ากับ
อะไร
สำหรับ
แต่ว่าเคยไม่เป็นเวลาหานอนนะ
คุณครูครับ หน้าร้านผมเสร็จแล้วครับ ไปเดี๋ยวอะไรอ่ะ